สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนั่นน่ะ EP นี้เราจะมาตกแต่งห้องครัวกันต่อ ครั้งนี้เราจะทำชั้นวางจานเพิ่มเติมจากเคาน์เตอร์ครัวที่มีอยู่นะคะ เริ่มแรกเราจะวัดขนาดของพื้นที่ เพื่อมาสเก็ตแบบในการทำที่วางจานของเรา เมื่อออกแบบเสร็จเราจะมาวัดแล้วก็ไปตัดไม้กันเลยค่ะ ไม้สนขาว มัดหนึ่งจะมี 5 แผ่น หนาขนาด 2 เซน หน้ากว้าง 8 นิ้ว ยาว 2 เมตร 40 เซน หลังจากตัดไม้เสร็จเอามาลองวางดูก่อน แล้วเราก็จะมาวัดว่าขนาดของขวดโหลและของต่างๆในห้องครัวที่เราจะวางมันสูงเท่าไหร่ แล้วเราก็มากำหนดความสูงของชั้นที่จะวางกันเลย
ตรงนี้ก็ต้องเผื่อความหนาของไม้ บวกลบคูณหารตามนี้
แล้วเราก็จะใช้ไม้แท่งกลมในการทำช่องใส่จานแต่ละช่อง ของเราเนี่ยจะแบ่งเป็น 12 ช่องนะคะ เราก็จะมาวัดขนาดความห่างของช่องไฟแต่ละช่องกัน กำหนดจุดให้เรียบร้อย แล้วเราก็จะไปเจาะรู โดยเราจะใช้สว่านเจาะเป็นรูลงไป เราสามารถใช้เทปกาวพันรอบดอกสว่านเอาไว้ เพื่อกำหนดความลึกเจาะให้ลึกลงไปประมาณ 1 เซนค่ะ แผ่นแรกเสร็จแล้วก็จะเจาะแผ่นต่อไปกันเลย โดยแผ่นที่ 2 เราจะเจาะให้ทะลุไปเลยนะคะ เพื่อเอาไม้แท่งกลมมาเสียบลงไปตอนหลัง ทำเป็นกำแพงกั้นแต่ละช่อง ดอกสว่านที่เราใช้เจาะเส้นผ่านศูนย์กลางของดอกสว่านจะขนาดใหญ่กว่าไม้แท่งกลมเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ง่ายตอนที่ใส่เข้าไป ต่อไปเราก็จะมาวัดขนาดด้านข้างของชั้นวางจาน เราจะทำให้มันมีส่วนโค้งนิดนึงนะคะ จากนั้นก็เอาจิ๊กซอว์ตัดตามรูปที่วัดไว้เลยค่ะ พอตัดเสร็จแล้วก็ขัดตกแต่งชิ้นงานให้เรียบร้อย เอามาลองประกอบ เจาะสว่านนำนะคะ แล้วก็ค่อยไขสกรูลงไป แผ่นที่อยู่ด้านบนสุดจะเป็นแผ่นที่เราเจาะรูเอาไว้ทะลุนะคะ ส่วนแผ่นที่2ก็จะเป็นแผ่นที่เราเจาะมาลึกลงไป1เซน ขั้นตอนนี้จะใช้กาวทาส่วนที่ไม้มันต่อกัน เพื่อให้มันยึดติดกันได้ดียิ่งขึ้น แล้วเราก็ไขสกรูลงไปตามเดิมได้เลยค่ะ ทำแบบนี้กับแผ่นที่3ด้วย ส่วนในจุดนี้เราก็จะเพิ่มตัวรัดหลังให้กับชั้นด้วย จะได้ช่วยเพิ่มความแข็งแรงป้องกันไม่ให้ชั้นบิดงอ ทะแดน โครงรอบๆก็เสร็จแล้ว ต่อไปก็จะมาทากาวลาเท็กซ์อัดลงไปในรูทุกรู ใส่ไม้แท่งกลมผ่านรูที่เราเจาะเอาไว้ตอนแรกเลย เราจะสอดไม้ลงมาจากบนลงล่างนะคะ พอใส่ไม้ครบแล้วก็ใช้ค้อนยางตอกลงไปให้แน่น ทิ้งไว้จนกว่ากาวจะแห้ง ระหว่างนี้ก็จะมาทำคิ้วของชั้นวางจาน ใช้ไม้ขนาด2 คูณ 2 เซน ความยาวเท่าหน้ากว้างของชั้น นำไปลบมุมด้วยดอก 45 องศาของเราเตอร์ ขัดตกแต่งชิ้นงานให้เรียบร้อย แล้วเอาไปทากาวยึดติดกับชั้นได้เลย ทำแบบนี้ทั้ง2ชั้น แล้วใช้แคมหนีบเอาไว้จนกว่ากาวจะแห้ง อย่าลืมใช้ผ้าเช็ดคราบกาวที่ปิ้นออกมาด้วย ส่วนไม้แท่งกลมที่ทำค้างไว้ก็ใช้ใบเลื่อย ตัดออกให้หมดแล้วก็ขัดเก็บงาน เท่านี้ช่องแบ่งข้างหน้าก็จะเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะมาทำตัวรับด้านหลังกัน จุดนี้สำคัญเพราะจะทำให้จานที่เราเสียบเข้าไปเนี่ยไม่ล้ม เราจะเอาไม้มาตัดทำมุม 45 องศา ความยาวเท่าหน้ากว้างชั้น ได้ออกมาแบบนี้ แล้วเราก็จะเอามาวัดขนาดความห่างแต่ละช่องให้เท่ากับช่องแบ่งจานด้านหน้า เสร็จแล้วก็ใช้ดอกสว่าน เจาะลึกลงไปประมาณ 1 เซน แล้วก็ใช้ไม้แท่งกลมตัวเดิมเนี่ยแหละ เอามาตัดความยาวประมาณ 10 เซน ทำทั้งหมด 12 แท่ง ขัดให้ปลายไม้มนนิดหน่อย จะได้ทิ่มลงไปง่ายๆ ติดด้วยกาวลาเท็กซ์เหมือนเดิม และเช็ดคราบกาวออกให้หมด สามารถใช้กระดาษเช็ดชู่ หรือผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดคราบกาวออกให้เรียบร้อยนะคะ ได้ตัวรับด้านหลังแล้วเราก็จะเอาไปทากาวเพื่อประกอบกับชั้นวางจานเลย ใช้แคมหนีบไว้แล้วก็ไขสกรูเข้าไป พอกาวแห้งก็ขัดเก็บชิ้นงาน แล้วเอาไปทำสีต่อได้เลยนะ มาต่อกันที่ชั้นวางของอีกฝั่งหนึ่งเลย ออกแบบไว้คร่าวๆ กำหนดขนาดของไม้แล้วก็เอาไปตัด ชั้นฝั่งนี้เนี่ยเราจะทำการบังสายไฟเดิมเอาไว้นะคะ สายไฟที่เราเก็บเอาไว้คราวก่อนมันยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ ก็จะเอาไม้เนี่ยแหละมาทำชั้นเพื่อบังเอาไว้อีกทีนึง เราจะกำหนดชั้นเอาไว้2ชั้นนะคะ ชั้นล่างสุดเนี่ยจะวางไมโครเวฟ ส่วนชั้นต่อๆไปก็จะวางของกระจุกกระจิกเล็กน้อยหรือของตกแต่งห้องครัว ทำให้ขอบของชั้นมนนิดหน่อยจะได้ดูลงตัวขึ้นร่างแบบไว้ที่ไม้แล้วก็เอาไปตัดตามรอยดินสอได้เลย ตัดครบ2แผ่นแล้วเราก็จะขัดกระดาษทรายเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วเอาไปประกอบเลย ซึ่งจะประกอบกันในลักษณะนี้ ฝั่งที่เป็นมุมไม้เราจะใช้กาวลาเท็กซ์ทาเอาไว้ด้วยนะคะ มันจะได้แข็งแรงมากขึ้น ไขสกรูตัวยาวยึดไว้ด้านหลัง โดยเราจะเจาะสว่านนำไปก่อน เราค่อยไขสกรูตัวยาวตามลงไป พอตัดไม้เสร็จแล้วเอามาประกอบกันเรียบร้อย แล้วก็จะเอาชั้นทั้งสองอันที่เราทำเนี่ยมาทำสีกัน การทำสีก็เหมือนเดิมค่ะ ทาทั้งหมด 3 รอบ ระหว่างที่รอสีแห้ง เราก็จะมาทำระบบไฟ ใช้เป็นไฟเส้น ความยาว 4 เมตร เป็นสี warm white นะคะ เราจะติดไฟไว้ข้างใต้ชั้นแขวนข้างบน กำหนดจุดที่จะติดขายึดไฟเส้นใต้ตู้แขวนเดิม ด้านหลังของขายึดจะเป็นเจลกาวนะคะ แล้วก็มีช่องเอาไว้ให้สำหรับเราไขสกรูเข้าไปด้วย เราก็จะเอามาไขตามจุดที่เราวัดเอาไว้เลย จากนั้นก็ใช้ไฟเส้นติดเข้าไปได้เลยค่ะ มันจะเป็นลักษณะเขี้ยว กดเข้าไปก็อยู่ ส่วนตรงมุมตู้เราก็จะใช้สว่านเจาะเป็นขนาดเท่ากับหน้ากว้างของไฟเส้น เพื่อเราจะสอดไฟเส้นขึ้นไปซ่อนไว้ด้านบน ทำแบบนี้ก็จะดูเรียบร้อยขึ้น เก็บไฟเส้นเข้าไปแล้วเราก็จะมาต่อวงจรเข้ากับสวิตช์ไฟกันไฟติดแล้วแต่ยังไม่ค่อยเรียบร้อย เพราะมีแสงไฟลอดออกมาจากร่องตู้ อันนี้เราจะใช้รางใส่สายไฟเนี่ยแหละง่ายดี เอามาบังไฟเส้น เพราะมีหลายขนาดให้เลือก มีน้ำหนักเบาติดตั้งง่าย ใช้แค่กาว2หน้าเอง หรือถ้าเอาชัวร์ก็ไขสกรูไว้เลยก็ได้ค่ะ พอติดฐานเสร็จก็เอาฝาครอบรางมากดเข้าไปเลย ทีนี้ปัญหาแสงไฟที่โผล่มาตามร่องประตูตู้ก็หมดไป ดูเรียบร้อยขึ้นเยอะเลย พอระบบไฟเสร็จ ตอนนี้ชั้นที่เราทำไว้ สีก็น่าจะแห้งเรียบร้อยแล้ว เราก็เอามาติดตั้งกันเลยค่ะ เราจะใช้เป็นกาวพลังตะปูเหมือนเดิม ติดที่ส่วนของไม้เอาไว้กับเสาปูน ส่วนด้านบนเราจะใช้สกรูตัวยาว ไขยึดชั้นวางของ ยึดติดกับตู้แขวนด้านบนเอาไว้ เพื่อความแน่นหนาอีกทีหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วชั้นวางของบนเคาน์เตอร์ครัว เอาของมาลองเรียงกันเลย ชั้นวางของแบบนี้ช่วยสร้างบรรยากาศในห้องครัวได้อีกเยอะ เพราะนอกจากจะสามารถใช้วางของได้แล้ว ยังช่วยตกแต่งห้องครัว ทำให้ห้องครัวดูมีรายละเอียดมากขึ้น ช่วยสร้างบรรยากาศได้ดี ต่อไปเป็นคิวของชั้นวางจาน เราจะเอาไว้ใช้วางจานที่ไม่ค่อยได้ใช้ หรือจานสวยๆที่ซื้อไว้สำหรับตกแต่ง ส่วนชั้นอื่นๆเราก็จะวางพวกขวดโหลแล้วก็พวกเครื่องปรุงต่างๆ และนี่คือสภาพจริงหลังใช้ไม่ได้สักพักหนึ่ง ดูป่ามาก เขียวสุดๆ แต่ก็สวยอยู่นะ ชั้นวางจานสไตล์ครัวฝรั่งแบบงบประหยัด เสร็จแล้วสวยไหม ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ EP ต่อไปเราจะมาเปลี่ยนหน้าต่างเดิมๆแบบธรรมดาให้ดูมีอะไรมากขึ้น ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย